สวัสดีครับผมเบลเองนะครับรีวิววันนี้นะครับเราอยู่กับตัวนี้เลย Tecno Spark 20 Pro นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้เลย คือจะบอกว่า Tecno เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ดีไซน์เขา unique มากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นลวดลายที่ฝาหลังนะครับผมอย่างรุ่นนี้นะครับตัวรุ่น Pro เนี่ยเขาจะให้ฝาหลัง feel แบบผิวสัมผัสเป็นแบบหนังนะครับเหมือนหนังสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะเป็นวัสดุยางนะครับแบบนิ่มๆเลยเวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมัน feeling มันดีอะและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังเคลือบสารกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับที่ IP53 นั่นเองนะก็จะไม่ใช่เป็นการกันน้ำลึกนะครับจะเป็นแค่กันน้ำฝนหรือว่ากันน้ำสาดอ๋อแล้วเขาก็มีสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือของรุ่นนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือตัวกล้องนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาใส่กล้องมาให้สูงสุดถึง108ล้านพิกเซลเลยนะครับงบ 5,000 บาทเนี่ยก็มาเน้นในเรื่องของกล้องนะครับเพราะว่าปกติแล้ว Tecno หรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยในราคา rate เนี้ยเขาก็จะเน้นไปที่แบบ CPU แรงๆไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่อยากใช้กล้อง108ล้านพิกเซลนะครับก็ทุกคนเนี่ยจะต้องกดที่โหมด108ล้านซะก่อนกดปุ๊บก็จะเป็นการแบบว่าปรับไปเป็น108ล้านพิกเซลแล้วนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกเลยนะว่าให้ถือนิ่งๆนะเวลากดโหมดนี้แล้วต้องถือนิ่งๆนะครับผมเวลาเราแชะถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยก็เขาจะ process ภาพนะครับให้ได้108ล้านพิกเซลนะครับซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานต่อคุณต้องการถ่ายอะไรสักอย่างเราต้องการซูมเข้าไปให้แบบให้เห็นรายละเอียดได้เยอะที่สุดเนี่ยควรเปิด108ล้านนะครับและที่โดดเด่นสำหรับกล้องในรุ่นนี้เนี่ยก็คือเขาใส่ Super Night Mode มานะครับคือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ Night Mode ธรรมดาเนี่ยก็ถ่ายได้สวยประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Super Night Mode เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันพิเศษใช่ป่ะคือหลังจากที่ผมลองเอาไปถ่ายดูแล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับมือถือในงบประมาณ 5,000 บาท แล้วจะหาว่าผมขี้โม้นะว่าเขาเน้นกล้องหรือไม่เน้นกล้องนะครับผมเพราะว่า ad ที่เขาทำโฆษณาบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลองมาเลื่อนดูนะในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเขาให้มาอย่างจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับมีหลายฟีเจอร์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองซื้อแล้วก็ลองไปเล่นกันได้นะครับเนี่ยเป็น Dual Color Temperature Flash อะไรเงี้ยนะมี Super Flash Light นะครับแบบ flash ที่มันแบบว่าทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ดูหลอกตาจนเกินไปอะไรเงี้ยมี Dual View ถ่ายวิดีโอ 2K ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละหัวใจสำคัญนะครับของมือถือก็คือ CPU นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ Helio G99 นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นชิปมือถือที่เก่า แต่ผมจะบอกว่าตัว G99 เนี่ยมันคือรุ่นท็อปสุดของตระกูล G แล้วนะครับ แล้วอยู่ในช่วงราคา 5,000 ถ้าคุณลองไป research ดีๆนะครับ มันจะมีบางแบรนด์เนี่ยที่ใช้ตัว G99 เนี่ยแบบโอ้โห ราคาเหยียบเกือบหมื่นเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เขาใส่มาให้ในงบประมาณ 5,000 บาทในปีนี้ ผมว่ามันยังสามารถอยู่ต่อไปได้อีกประมาณ 2 ปีได้เลยนะครับสำหรับ Helio G99 นะ ถามว่าความแรงของตัว G99 เนี่ยเทียบเท่ากับ Snap ตัวไหนนะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเทียบได้กับตัว 4 Gen 1 นะครับ แล้วจะบอกว่าตัว 4 Gen 1 เนี่ยไม่ใช่ขี้ๆนะครับ มันแรงกว่าหลายรุ่นสำหรับตัว Snapdragon เองด้วยกันนะครับผม อย่างเช่นแรงกว่า Snapdragon 765G นะครับ แรงกว่า Snapdragon 732G 720G เนี่ยแรงกว่าหมดเลยนะครับสำหรับ 4 Gen 1 คือแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว G99 เนี่ยมันคือแบบหาได้ในงบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นนี้ไปนะครับเพื่อที่จะเล่นแค่โซเชียลนะครับ Facebook IG TikTok นะครับเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ TikTok อะไรเงี้ยทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยเขาก็ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับผมมันแบบมันคมชัดมากๆนะ ถ่ายภาพสวยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการซื้อไปเล่นเกมโดยเฉพาะเลยสำหรับงบ 5,000 บาทเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นเดียวกันนะครับผม
Test เกมนะครับผมตัวนี้เนี่ยการตั้งค่านะครับผมจะปรับไปที่สมดุล แล้วก็เปิด frame rate ไว้ที่ Ultra นะครับซึ่ง Ultra นี่ประมาณ 45 เฟรมใช่ไหม ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นเกม FPS พวกนี้เลย แต่ว่าเพื่อทุกคนเนี่ยผมก็มา test ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกมอย่าง PUBG หรือว่า Free Fire นะครับ ผมเล่นในฐานะคนที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นนะทุกคน เราต้องทำไงนะ เดี๋ยวนะ กระโดดใช่ปะปึ๊บ นี่เรากระโดดแล้วนะ สังเกตดูนะครับ ความลื่นไหลตัว G99 นะ คือจริงๆเราจะบอกว่า G99 เนี่ยสามารถเล่น Genshin Impact แบบปรับต่ำสุดได้เลยนะ ไอเกมบ้านั้นน่ะ เป็นเกมที่ โอ้โห กินสเปคเครื่องเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นเกมนั้นได้เนี่ย เกมอื่นไม่ต้องห่วงเลยนะ แต่น่าเสียดายที่เกมนี้ปรับไม่ได้ถึงแบบ 60 เฟรมนะครับ ได้แค่ 45 เฟรมเท่านั้นนะ แต่ก็เป็น 45 เฟรมที่นิ่งมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมตระกูล Free Fire ROV อะไรพวกนั้นเนี่ย ปรับ 60 วิ่งได้ลื่นๆ แน่นอนนะครับ แต่ว่าอยากลอง test เกมนี้ให้ดูไง ปึ๊บ เฮ้ย เอา <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ แล้วก็สังเกตนะครับว่าเนี่ยลำโพงเสียงดังดีนะครับ อันนี้คือเปิดเสียงสุดเลยนะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยลำโพงจะออกด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็มีด้านท้ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระบบเสียงเนี่ยก็จะแบบเต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีตรงนี้ด้วยนะ เวลาเราปัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบแผงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเทคโนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเราสามารถปัดจากด้านซ้ายมาด้านขวาตรงนี้ได้นะครับผม ต้องการประหยัดพลังงาน ต้องการความสมดุลนะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพนะ หรือว่ามีการตั้งค่าอื่นๆด้วยนะครับนี่ การควบคุมอุณหภูมิขณะเล่นเกมพวกนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาเลือกปรับได้นะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่มาด้วยก็คือเขาน่าจะใส่ตัวที่จับ frame rate อะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเปิดเกมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่ PUBG นะฮะไม่ได้ร้อนเลยนะครับทำเรื่องของระบายความร้อนออกมาได้พอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอเนี่ยเขาให้มาใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ 120 Hz มาให้เรานะครับ เป็นจอที่สามารถปัดไปปัดมาได้ลื่นไหลนะครับ พอชิป CPU แรงนะครับ หน้าจอลื่นขนาดนี้ประสบการณ์การใช้งานของเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มนะครับ มันไม่รู้สึกหงุดหงิด กดปุ๊บไปปั๊บปัดปุ๊บแล้วมันก็ไปเลยอะไรเงี้ย สู้แสงไหมสำหรับไรเดอร์ไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ใช่จอ OLED ไม่ใช่จอ AMOLED นะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ ใส่แบตมาให้ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จเร็วที่ 33 วัตต์นะ แล้วก็มีลำโพงสเตอริโอมาให้ด้วยนะครับ ที่ด้านล่างแล้วก็ด้านบน ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมถือว่าโคตรคุ้มกับเงิน 5,000 บาทที่เราจะต้องจ่ายไปเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้นปีแบบนี้ใครกำลังหามือถือที่งบ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็สเปคโดยรวมแล้วดีมากๆเนี่ย ก็รุ่นนี้ผมว่าตอบโจทย์ทุกๆ คนแน่นอนนะครับ แค่ขออย่างเดียวคือ อย่าคาดหวังว่ามือถืองบ 5,000 บาทเนี่ยมันจะดีเท่ามือถืองบ 10,000 บาทสเปคที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าอยู่ใน on top ของงบ 5,000 บาทแล้วนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่ให้แรม 8 มา แล้วก็รุ่นที่ให้แรม 12 กิกมานะครับ ซึ่งตัว 12 กิกเนี่ยราคาห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชียร์ให้ซื้อรุ่น 12 กิกไปเลยนะครับ จะได้คุ้มๆนะครับผม เขาจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 4 สีด้วยกันเลยนะครับ สีที่ผมถืออยู่จะเป็นสีเขียวนะครับ ฝาหลังของสีอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบหนังหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวนี้ feeling เหมือนหนังเลยนะครับ feeling ดีมากๆนะครับเวลาจับนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ มี 20C 20 ธรรมดา แล้วก็ 20 Pro ในรุ่นนี้เลยนะครับ ตัว 20C เนี่ยจะเป็นรุ่นที่งบราคาประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้แรมสูงสุดถึง8กิกเลยนะรุ่นนี้ ความจุ 256 กิก Full HD 90 Hz แล้วก็ลำโพงคู่ด้วย ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Spark 20C นะครับ แล้วก็มีตัว 20 ธรรมดาเนี่ย จะอยู่ในช่วงงบราคา 4,000 บาทนะครับ ได้แรมสูงสุดที่ 16 กิกไปเลยเหรอ ความจุ 256 กิกด้วยนะครับ บวกกับ Helio G85 Full HD 90 Hz ด้วยนะครับ มีลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย